สวัสดีครับพบกับผมโคตรเซียนบาคาร่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาเล่นบาคาร่าด้วยทุนเพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าทุนแค่ 400 บาทนะครับผมเข้าไปที่ห้อง S1 เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราก็มาดูอ่านเขาไพ่ก่อนนะครับว่าตาที่แล้วนั้นออกอะไรบ้างนะครับ อ๋อ ดูแล้วน่าจะออกน้ำเงินนะตานี้นะผมใส่ไปเลยโดยไม่ลังเลนะครับ เขาไพ่รูปแบบนี้นะครับไม่ต้องลังเลเลยครับให้เราใส่ไปที่ player เลยนะครับลองมาลุ้นกันนะครับว่าไม้แรกผมจะบวกหรือไม่นะฮะ เรามารอดูกันเลยนะครับ หมวยมา จัดไม้แรกให้ป๋าก่อนดิลูก มา ตาแรกก็ปอกเก้าเลยครับโอ้โห แหม เป็นไงล่ะครับ เขาไพ่รูปแบบนี้นะครับไม่ต้องพึ่งสูตรครับใช้อาศัย อ่านเขาไพ่แล้วก็วางเงินเป็นนะครับแค่วางเงินเป็นเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมบวกมาแล้ว800 บาทนะครับ แล้วในตานี้นะครับ ผมอ่านแล้วผมก็น่าจะใส่ player อีกเหมือนเดิมครับใส่ไปที่800 บาทด้วยความมั่นใจของผมเลยครับ นะ เราอย่าไปคิดอะไรเยอะครับเราอ่านเขาไพ่ง่ายๆครับ อย่าไปคิดเยอะครับพอคิดเยอะแล้วมันเครียดฮะ เราใส่ไปเลยครับนะไม่ต้องพึ่งสูตรใดๆทั้งสิ้นครับอาศัยอ่านเขาไพ่อย่างเดียวครับจากตาที่แล้วครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันครับว่าไม้ที่2ผมจะบวกหรือไม่ครับเอา5แต้มฮะ banker เท่าไหร่ banker 4 banker 5แต้มครับแล้วเราเรียก2มาเป็น7ครับโอ้โหและ banker นี่ไม่เรียกครับเรียบร้อยแล้วครับผมบวกมาแล้วครับไม้ที่2ครับ 1,600 บาทฮะ เอาแล้วฮะ เอาแล้วครับไม้ที่2มาได้สวยนะหมวยนะเอาแล้วครับผมต้องคิดแล้วครับว่าไม้นี้ผมจะออกอะไรครับแต่เขาไพ่รูปแบบนี้ออกน้ำเงินมา4เกมติดแล้วผมคาดว่าน่าจะเป็นมังกรนะครับผมใส่ไปเลยครับ player 1,600 บาทครับ เอาละครับเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับในเมื่อเราคิดเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะเครียดเปล่าๆนะครับเราใส่ไปที่ player ครับรอบนี้ครับดูครับว่าหมวยจะให้โชคผมหรือไม่ฮะ เอาละครับ เอาเรามาลุ้นกันครับ เอาละหมวยเปิด player มาป๊อกเก้าดิลูกป๊อกเก้า7แต้มครับไม่เป็นไรยังสูงอยู่ แล้ว6แต้ม6 6 2ครับเรียก2มาอีกเป็น4เรียบร้อยครับโอ้โหในไม้ที่3ครับสวยครับสวยหมวย มาอยากจะให้ทิปหมวยสัก100ฮะแม่แต่ทำไม่ได้ครับเรามาลุ้นใน ตาต่อไปกันเลยดีกว่านะผมไม่ลังเลเลยใส่ไปที่ 1,300 1,200 บาทเลยครับเอาละฮะเอาละครับเอาละครับมา ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะว่าเขาไพ่รูปแบบนี้น่าจะเป็นเขาไพ่รูปแบบมังกรยาวนะครับตอนนี้ออกน้ำเงินมาแล้ว5ไม้ติดนะครับ เอาละครับ 3,200 บาทนะหมวยนะขอมังกรน้ำเงินยาวๆเลยนะ เอาละเอาละครับมาครับ มาครับ เอ้ยเปิดสักทีดิวะหมวยเสียเวลา ป๊อกเก้านี่ไงหมวยป๊อกเก้านี่ไงหมวย10เรียบร้อยครับ 3,200 ครับบวกมาอีกแล้วเป็น 6,400 บาทแล้วครับตอนนี้ครับ ในไม้ที่4ผมบวกไปแล้วครับ 6,400 บาทครับด้วยทุนเพียงแค่400 บาทนะครับใครสามารถเลิกได้ก็เลิกได้ในตอนนี้เลยนะครับตอนนี้บวกมา 6,000 แล้วนะครับด้วยทุน400 บาทแต่ตอนนี้ผมไม่สนใจครับผมใส่ player อีก 5,000 ฮะแม่กูจะใส่ มันใส่ไม่ได้แล้วนะฮะห้องนี้จำกัดแค่ 5,000 บาทนะฮะ แม่ถ้าใส่อีกก็โดนผมอีกอะนะ แม่มังกรยาวครับออก7ไม้ติดนะฮะ เอาละครับ มาดูครับในไม้ที่5ครับว่าผมจะบวกหรือไม่ครับ เอาละครับ โอ้เล่นต้องเล่นอย่างมีสตินะครับเขาไพ่รูปแบบนี้เล่นง่ายฮะต้องบอกเลยว่าผม7แต้มฮะ7แต้มแล้วหมวย6เรียบร้อยครับบวกมาอีก 5,000 บาทครับตอนนี้บวก 11,400 บาทแล้วครับด้วยทุนเพียงแค่400 บาทนะครับมาแล้วหมวยมาแล้วผมเปลี่ยนห้องก่อนดีกว่านะแหมห้องนี้ไม่คณามือผมหรอกเข้ามาที่ห้อง S02 นะครับ กดไปนะครับตอนนี้ผมจะใส่ 11,400 บาทเลยนะครับ แหมอ่านเขาไพ่แป๊บหนึ่ง player ไปเลย 11,400 บาทนะครับเอาแล้วครับในไม้ที่6ครับผมจะบวกหรือไม่ฮะใน ผมเทคนิคการเปลี่ยนห้องนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ออกมังกรยาว7ไม้แล้วมันอันตรายมากครับผมก็เลยต้องย้ายห้องนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ผมอ่านเขาไพ่แล้วเกมหน้านั้นมันยากเสียเหลือเกินเราก็เลยย้ายห้องมาเล่นห้อง S02 นะครับเอาละครับอ่านเขาไพ่เรียบร้อยแล้วหมวย เปิดให้ผมหน่อยเปิด9มาให้ผมหน่อยหมวยนะมาไม้ที่6เรียบร้อยครับป๊อก9ครับอย่าชนกูก็พอฮะ เรียบร้อยครับบวกเข้ามาอีกแล้วครับเป็น 11,400 บาทนะบวกเข้ามาอีกแล้วเป็น 22,800 บาทนะครับเอาละครับ ผมพอแค่นี้ก่อน